ครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ check in check out ของตัวโปรแกรม TTHotel นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเลือกห้องนะครับที่เราต้องการจะเช็คอิน ผมจะเลือกเป็นห้อง 103 นะครับ กดคลิกขวาครับ เลือก Check in Guest นะครับ จะมีข้อมูลมาให้กรอกนะครับ ตัว Room ตัวแรกนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกห้องได้นะครับ ว่าเราต้องการจะเช็คอินห้องไหนบ้างนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น 103 ครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเวลาในการ check in check out นะครับ ผมจะเลือกเป็นวันที่ 6 แล้วก็เช็คเอาท์วันที่ 7 นะครับ เวลาเที่ยงตรง ต่อไปนะครับก็คือ guest นะครับ เราต้องกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ เช่น คุณสอนรามนะครับมาพัก ต่อไปนะครับจะกรอกเป็น contact นะครับ จะมีอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ผมจะกรอกเป็นอีเมลนะครับ Add guest นะครับ เราสามารถเพิ่มลูกค้าได้หลายคนนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นแค่คนเดียวนะครับ กดลบออก ตัว Unlock นะครับ สามารถเลือกได้ 4 แบบนะครับ ก็คือ 1 ตัวการ์ดนะครับ ใช้ในการปลดล็อกได้ แล้วก็ e-key นะครับ e-key ก็คือตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัว random passcode นะครับ ก็คือรหัสแบบ random นะครับ custom passcode นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งรหัสผ่านในการปลดล็อก door lock ได้เลยครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นการ์ดนะครับ 1 การ์ด ตัว Public Door นะครับ เราสามารถเลือก Public Door ได้นะครับ ว่าเราต้องการให้เปิด Public Door ประตูไหนบ้างนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นประตู A ไว้นะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลลูกค้าเสร็จสิ้นนะครับ ให้เรากดที่โอเคครับ แล้วก็ให้เราเอาคีย์การ์ดนะครับ ไปทาบกับตัว encoder นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเช็คอินของลูกค้าสำเร็จครับ โดยลูกค้าจะมี1คีย์การ์ดในการเข้าพักครับ ต่อไปวิธีการเช็คเอาท์นะครับ วิธีการเช็คเอาท์ก็คือไปที่ห้องที่เราต้องการจะเช็คเอาท์นะครับ กดคลิกขวาครับ ไปที่เช็คเอาท์นะครับ เราสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ ว่ามีกี่คีย์การ์ด แล้วกดไปที่เช็คเอาท์ครับ ให้เรานำการ์ดจากลูกค้านะครับ มาทาบกับตัว encoder นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คเอาท์เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะขึ้น cleaning ขึ้นมานะครับ เมื่อแม่บ้านทำความสะอาดสำเร็จนะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ ให้เรากด Mark as clean ออกนะครับ เท่านี้ห้องก็จะกลับมาออนไลน์อีกครั้งครับ